สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ทางทีมข่าว ETV ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทศกาลโคมแสนดวงที่จังหวัดลำพูน จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามจาก VTR ชุดนี้ค่ะ สำหรับในช่วงปลายฝนต้นหนาว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะ ก็เลือกที่จะมาแวะเวียนท่องเที่ยวในจังหวัดแถบภาคเหนือ เพื่อรับลมหนาวสูดอากาศที่บริสุทธิ์ จังหวัดลำพูนนะคะ ถือได้ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะมาเยี่ยมชม นอกจากจะมาซึมซับบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาเคารพสักการะพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย ซึ่งก็คือจังหวัดลำพูนในปัจจุบัน รวมไปถึงสักการะพระธาตุหริภุญชัย ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีระกา เมื่อท่านได้มาเยี่ยมชมที่วัดแห่งนี้ในช่วงปลายเดือนตุลาคม จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ท่านจะสังเกตได้ว่าบริเวณวัดจะประดับประดาไปด้วยโคมไฟหลากสีสัน แขวนเรียงรายอยู่รอบบริเวณวัด ซึ่งการประดับโคมไฟดังกล่าวจัดขึ้นในเทศกาลโคมแสนดวง ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีลอยกระทง หรือประเพณียี่เป็ง ทุกท่านอาจเกิดความสงสัยว่าเหตุใดจึงต้องมีการประดับโคมไฟหลากสีสัน ความเป็นมาของเทศกาลนี้มีความเป็นมาอย่างไร ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนกันค่ะ สำหรับเทศกาลโคมแสนดวงของจังหวัดลำพูนนะคะ เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในช่วงประเพณีลอยกระทงค่ะ หรือประเพณียี่เป็งของจังหวัดลำพูน โดยคำว่ายี่เป็งหรือยี่เพ็งแปลว่าวันเพ็ญเดือนยี่หรือเดือน 12 สำหรับการจุดโคมประทีปเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในวันลอยกระทง คติความเชื่อของชาวล้านนาเกี่ยวกับการจุดโคมประทีปเป็นการผสมผสานวัฒนธรรม คติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์และพุทธเข้าด้วยกัน จากการศึกษาของสำนักศิลปกรรม ราชบัณฑิตยสถานปี 2530 ได้อธิบายถึงความเชื่อเกี่ยวกับการประดับโคมไว้ว่าได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อในชาดกนอกนิบาตซึ่งแต่งโดยชาวล้านนา โดยบันทึกไว้ว่าในสมัยพระพุทธเจ้า5พระองค์ พระโพธิสัตว์ได้จุดประทีปบูชาคุณแม่กาเผือกที่จากไปอยู่บนสวงสวรรค์ การจุดโคมประทีปของชาวล้านนาจึงเป็นการจุดโคมประทีปเพื่อบูชาพระเจ้าเพื่อให้เกิดแสงสว่างแห่งธรรม นอกจากนี้ยังมีที่มาจากวรรณกรรมในมหาชาติเวสสันดรชาดกโดยการจุดโคมประทีปเป็นส่วนหนึ่งของการประดับประดารอบบริเวณวัดเพื่อจำลองบรรยากาศตอนพระเวสสันดรนางมัทรีและกัณหาชาลีเดินออกจากเมืองเพื่อเข้าไปบำเพ็ญบารมีในป่าหิมพานต์ ดังนั้นผู้ที่เข้ามาทำบุญที่วัดจึงประดับตกแต่งวิหารทำเป็นซุ้มประตูป่าและเขาวงกต ด้านข้างวิหารตกแต่งด้วยรั้วราชวัตรไม้ไผ่ต้นกล้วยต้นอ้อยและโคมไฟหลากสีเพื่อสร้างบรรยากาศให้แก่ผู้ที่มาฟังเทศน์มหาชาติ สำหรับทางด้านสุดชีวันนันทวันณอยุธยาปี 2542 ได้มีการอธิบายไว้ในวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรื่องการจัดการการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยชุมชนเป็นศูนย์กลางโดยอธิบายไว้ว่าการจุดโคมประทีปปรากฏอยู่ในวรรณกรรมโบราณของล้านนาหลายฉบับเช่น อานิสงส์เดือนยี่ฉบับวัดหนองออนอานิสงส์ประทีปฉบับวัดแม่ตังได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการจุดประทีปบูชาว่าผู้ใดก็ตามจุดประทีปในคืนวันเพ็ญเดือน 12 หากเกิดชาติหน้าจะเกิดในตระกูลเศรษฐีเป็นผู้มีรูปโฉมวรรณะสวยงามอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและข้าวของต่างๆ สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อของชาวล้านนาเกี่ยวกับการเกิดในภพหน้า ความเชื่อเรื่องของการเกิดในโลกหน้าว่าหากจุดโคมประทีปในวันเพ็ญเดือนยี่แล้วจะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเองเกิดความพร้อมบริบูรณ์ในรูปและทรัพย์ในโลกหน้า นอกจากนี้ยังเป็นการประดับตกแต่งบริเวณวัดเพื่อให้เกิดความสว่างไสวสร้างบรรยากาศการฟังเทศน์มหาชาติ สำหรับเทศกาลโคมแสนดวงที่จังหวัดลำพูนในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย และอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีจังหวัดลำพูน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมความงดงามของโคมประดับพร้อมทั้งแขวนโคมพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้า